โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมีนะครับผมวันนี้พี่หมีก็จะมาบอกนะครับ อัปเดตนะครับผมนะที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะเขาบอกว่า Full stand balance นะครับผม coming tomorrow after some testing นะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะปรับ stand นะครับผมทุกตัวเลยนะครับให้มัน balance นะฮะผมนะ แล้วก็นะครับผม เขาบอกว่า จะมีเขาเรียกว่า new stand เนี่ยก็คือจะปรับ stand balance ทุกตัวและให้มันPVP ได้ดีนั่นเองนะครับหรือเหมาะกับการ PVP นะครับในพรุ่งนี้นะ แล้วก็มี2สิ่ง ไม่ใช่2สิ4สิ่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับนั่นก็คือจุดฟาร์มใหม่นั่นเองนะครับผมนะจุดฟาร์มใหม่แล้วก็ เลเวลใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มี2จุดนะครับเป็น New Easter Egg นะครับของ Anubis นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็น2จุดที่สามารถรับ Anubis ได้นะอันนี้ต้องรอชมนะว่ามันจะคืออะไรนั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับข่าวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะข่าวของ jojo blox ในอัปเดตวันพรุ่งนี้นะฮะแต่ไม่ทราบว่าอัปเดตตอนเวลาไหนนะครับผมนะต้องติดตามเอาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่หมีจะทำคลิปให้ตอนอัปเดตแล้วกันนะฮะผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมนะ โอเคผมถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่หมีด้วยนะครับถ้าใครสนใจอยากทำ requiem ตัวไหนก็ ทัก Discord พี่หมีเข้าไปได้นะครับเข้า Discord แนะนำตัวตนนะครับเข้าไปดูในหมีเล่นของนะครับผมในหมวดร้านค้าหมีเล่นของนะฮะ เป็นร้านหมีเล่นของนะเป็นร้านของพี่หมีเองนะฮะ ซื้อเย็น ทำ requiem หาธนู rebirth หา stand อะไรก็ทักไปสอบถามดูได้ครับผมนะเช็คราคาในช็อปหมีเล่นของได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวมีคลิป อัปเดตให้ดูกันนะครับแต่ต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นเวลาไหนนั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.